ขณะนี้คุณกำลังติดตามรับฟังโซนหนังสือ สวัสดีครับท่านผู้ฟังต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โซนหนังสือกับผมกัมปนาทพอจิตครับ วันนี้เอาหนังสืออีกหนึ่งเล่มมาฝากท่านผู้ฟังกันนะครับ จงเป็นเราในแบบของเราไม่ใช่แบบที่เขาอยากให้เป็น หนังสือเล่มนี้เขียนโดยคุณชัยยะนะครับ หากท่านผู้ฟังอยากต้องการอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็หาอ่านเพิ่มเติมได้ วันนี้หยิบยกออกมาเป็นบางประเด็นเป็นบางข้อๆเอามาฝากท่านผู้ฟังกันนะครับ ขอบคุณ Blockdit อยากสรุปด้วยนะครับ สรุปเป็นข้อให้เราได้อ่านง่ายขึ้น แล้วก็นำมาฝากท่านผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันครับ หนังสือเล่มนี้เกริ่นนำเอาไว้นะครับ เราไม่ได้สมบูรณ์แบบ เราต่างต้องเติมเต็มตัวตนของเราผ่านก้าวทุกก้าวในการเดินทาง ชีวิตที่ไร้ซึ่งเรื่องราว อาจเป็นชีวิตที่ว่างเปล่ากว่าชีวิตที่ยากลำบากก็ได้ครับ บางทีความสุขอาจไม่ได้มาจากการตามหาความสุข แต่มาจากการที่เราอยู่กับความทุกข์อย่างไร ให้ได้อย่างไรต่างหาก หนังสือเล่มนี้จึงชวนทุกคนมาใจดีกับตัวเองให้มากขึ้น ชวนทุกคนให้มาให้อภัยกับตัวเองบ้าง ชวนทุกคนให้มาเข้าใจความธรรมดาของความเป็นมนุษย์ เพื่อการดำรงอยู่อย่างมีสติ เพื่อการดำรงอยู่ท่ามกลางข้อเรียกร้องมากมายที่โยนเข้ามาท่ามกลางความกดดันที่หนักหนาและทวีคูณครับ ไปดูข้อแรกกันเลยนะครับ เขาบอกว่าจงเป็นเราในแบบของเราไม่ใช่แบบที่เขาอยากให้เป็น เริ่มกันที่ชื่อเรื่องเลยนะครับ เป็นสิ่งที่หลายคนน่าจะเป็นเหมือนกันนะครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมและก็ใครหลายๆคนบอกให้เราเป็นทั้งที่ไม่ใช่เรา มันจะสร้างความอึดอัดแล้วก็ไม่เป็นตัวเองอย่างมาก มนุษย์ทุกคนมีความแตกต่างกันนะครับ ค่อยๆหาความแตกต่างนั้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้ชีวิตในแบบของเรา ไม่ใช่ในแบบที่คนอื่นต้องการครับ ข้อถัดไปนะครับ เลิกมองคนอื่นว่าจะมองเราแบบไหน เพราะไม่ได้มีใครสนใจเราขนาดนั้น Spotlight Effect ก็คืออาการทางจิตวิทยาครับ ที่คิดว่าคนอื่นนั้นจ้องมาที่ตัวเราเอง เลยไม่กล้าทำอะไร แต่แท้ที่จริงแล้วแทบไม่มีใครสนใจเราหรอกครับ กังวลให้น้อยลง แล้วก็ลองลงมือทำดู ข้อถัดไปนะครับ หลังจากใช้ชีวิตมาอย่างหนักในแต่ละวันหรือว่าในแต่ละสัปดาห์ อย่าลืมให้รางวัลกับตัวเองบ้าง อาจจะได้ทานอาหารอร่อยๆนะครับ ได้นอนตื่นสายบ้าง ได้พักผ่อนบ้าง ได้ดูหนังดูทีวีดูละครที่ชื่นชอบ ได้ฟังเพลง ได้เล่นกีฬากับเพื่อนๆ เป็นต้นครับ เรานั้นต่างเป็นดอกไม้ที่หลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ผลิบานต่างช่วงเวลากัน นั่นก็คือการที่เรามีช่วงเวลาเป็นของตัวเองทั้งอายุน้อยแล้วก็อายุเยอะ หากเรายังค้นพบตัวเองไม่เจออย่ากังวลใจนะครับ เพราะช่วงเวลาของแต่ละคนนั้นมีความแตกต่างกันครับ ข้อถัดไปครับหนังสือเล่มนี้บอกว่าเราเป็นส่วนผสมของคนรอบข้างเสมอ อยากจะเป็นคนแบบไหนให้จงนำตัวเองไปอยู่ตรงนั้นครับ อยากจะเก่งด้านไหน อยากจะเก่งเป็นนักกีฬาอะไรนะ ก็ลองไปอยู่ในแวดวงหรือว่าไปกลุ่มของนักกีฬาที่เขาชื่นชอบหรือว่าเล่นกีฬานั้นๆ อยากจะเล่นดนตรีชนิดไหน อยากจะร้องเพลง เพราะๆเก่งๆ ก็พาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนที่เขาชื่นชอบ เขามีความสามารถในด้านนั้นๆนะครับ ข้อถัดไปครับ เป้าหมายของคนเราไม่เหมือนกัน อย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลย จงเปรียบเทียบกับตัวเราจากเมื่อวานจะดีกว่าครับ ว่าวันนี้นั้นเราได้ดีขึ้น เราได้พัฒนาตนเองขึ้น ทำอะไรที่ดีขึ้นจากเมื่อวานกับตัวเราเองแล้วหรือยัง อดทนรอคอยก้าวไปเรื่อยๆนะครับ พัฒนาไปเรื่อยๆ จนสิ่งที่เราทำนั้นผลิดอกออกผลมา เราจะได้รับรู้ แล้วก็เราจะได้เห็นความสำเร็จนั้นเองครับ เพราะแต่ละคนมีความเศร้าไม่เท่ากัน อย่าพยายามตัดสินใครโดยใช้ไม้บรรทัดของตนเองนะครับ บางคนอาจจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็ก แต่บางคนเขาอาจจะมองว่าเรื่องเล็กสำหรับคุณอาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นครับ ข้อถัดไปครับ เขาบอกว่าควรที่จะมี self compassion รักตัวเอง เมตตาให้กับตัวเองบ้างนะครับ เป็นสิ่งที่เราจะต้องมีให้มาก ความผิดพลาดก็คือธรรมดาของมนุษย์ครับ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมีผิดพลาดกันได้ จงรักตัวเอง อย่าทำร้ายตัวเองนะครับ รักตัวเองให้มากๆ อภัยให้ตัวเองให้มากๆด้วยเช่นกันครับ ข้อถัดไปครับ เขาบอกว่า you only live once เพราะมีชีวิตเดียว จงทำสิ่งที่อยากจะทำ ตามหาความสุขจากสิ่งที่อยากจะทำนะครับ ทั้งนี้ต้องไม่เดือดร้อนกับคนอื่นด้วยนะครับ อย่าเป็นคนเสพติดความสมบูรณ์แบบจนมากเกินไปครับ บางครั้งบางทีอาจจะทำให้เราหลงลืมความเป็นมนุษย์ไป ความเป็นมนุษย์ก็คืออาจจะมีสมบูรณ์แบบบ้างไม่สมบูรณ์แบบบ้าง อาจจะมีผิดพลาดได้บ้างนะฮะ เป็นเรื่องธรรมดาครับ และนี่ก็คือเรื่องราววันนี้ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังกันนะครับ หวังว่าท่านผู้ฟังเองจะสามารถนำบางข้อบางตอนหรือว่าบางช่วง อาจจะเกิดประโยชน์กับท่านผู้ฟังและสามารถนำไปใช้ได้ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังโซนหนังสือครับ